โอเคมายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Trine The Nightmare Prince ใน part ที่ สิบหก ซึ่งอ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปเล่นกันต่อ เหมือนว่าเราจะต้องลงสุสานไปใช่ไหมมั้ง แต่ชื่อด่านมันคือสุสานอะ เฮ้ย โอเคมาใหม่ อ่าตื่นมาแล้ว แล้วไงต่อ อ๋อ เมื่อกี้ผมก็นึกว่ามีต่อ
Old tombs. <laughs>
โอ้
It'll be dark and spooky down there.
We're not
อันนี้ทำอะไร
jumping at shadows now, are we?
โอ้ธนูไฟ นี่เห็นสัญลักษณ์รูปไฟอยู่ โอ้ว้าวเปิดประตูแล้วมีอะไรไหมเนี่ย
You can't harm me, heroes, for I am no nightmare. I am part of Prince Celius. I am the shadow of his soul.
เฮ้ย อันนี้ อะไรอ่ะ
Whatever you do to me will affect him also. Put away your swords and arrows and boxes,
โอเค ปล่อยไอตัวนั้นมันบ่นไป
unless you want this boy to die.
เอานี้
So this is shadow magic. And what an interesting yet impractical application of it.
โอ้ว้าว ว้าว เราจะทำยังไงให้ผ่านตรงนี้ดีเนาะ ตรงนี้ ยังไงมันก็ต้องต้องขึ้นไปก่อนปะ ใช่ไหม อ่ะ สมมติเราเป็นอย่างนี้ อ่ะเรามาข้างบน แล้วเราก็เป็นพ่อมด โอเค ใช้ได้ อืม โอ้ย อันนี้มันค่อนข้างที่จะ ลับเลาะซับซ้อนซ่อนเงื่อน โอเค ผมไม่ใช้ธนูไอ้นี่ละ อ้าว ตาย ผมว่าด่านนี้มันต้องใช้ธนูไฟ ต้องเป็นลูกกลม อ๋อมีข้างบนอีกอันหนึ่ง มีสองลูก แล้ว เอามีอันนี้อีกอันนึง ไม่เห็น โอ้ย อันนี้มีลูกกลมว่ะ เป็นสาม ได้ได้ได้ ผมว่าได้ โอ้ ผิดอัน ผิดฝั่ง โดดสามชิป โอเค เดี๋ยวผมใช้ อันนี้แล้วกัน ไม่ไหวละ แล้วก็อันนี้ห้อยไว้ อันนี้ยืดไว้ อันนี้มาตรงนี้ อันนี้ยืดไปตรงโน้น แล้วก็ลูกกลมอีกลูกหนึ่ง อัศวิน ลูกกลมอีกลูกหนึ่ง อัศวินพุ่ง อ้าว ตาย ขอเริ่มตรงนี้นะ โอเค สวยงาม เราเจอของที่ซ่อนอยู่ จดหมายงั้นเหรอ
Please do anything you can to stop this nightmare crisis. Prince Celius cannot be allowed to escape and conjure more monsters. The Astral Academy puts their unshaking faith in you, heroes of Trine.
ขอร้องล่ะช่วยทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะหยุด
Please live up to it.
อ่าวิกฤตฝันร้ายนี้เจ้าชายเนี่ยไม่ให้เราออกมาจากอะไร monster อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ยัวเหมือนว่าอ่าไอ Astral Academy อะไรเนี่ยคาดหวังเกี่ยวกับฮีโร่ของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยโอเคจากมหาวิทยาลัยโอ้ว้าว <laughs> พ่อมดแล้วก็ลูกกลมต้องลูกกลมสองอันมันโดนมันตัดเชือกขาดปะตัดเชือกไม่ขาดแต่คือเราไปไม่ได้โอ้ยโดนอืมเอาใหม่โอเคอันนี้ไม่โดนทีนี้เราก็รอเวนสวยงาม <laughs>
What is this lonely prince to you, that you'll follow him to the ends of the world, hmm?
เฮ้ยข้างบนนะมีของ ผมเห็น
Aren't there goats and orphans and poor peasants out there you'd rather be helping?
เป็น วิธีที่พิสดาร มากแต่เราก็ผ่านมาได้นะ
Leave the prince to me, and I'll let you go unharmed, and we'll all live happily ever.
อะไรอ่ะ ปล่อยเจ้าชายมาให้ฉัน
You're trying to trick me, but I won't fall into your ploys. No one gets left behind. Everyone gets saved.
โอเค อืม เอากล่องสองกล่อง ส่วนตรงนี้เนี่ย อัศวิน โอเคถึง สวยงาม ไม่มีอะไร อันนี้ไม่มีอะไร แต่ข้างบนน่าจะมี ผมว่าข้างบนมี อ้าว ตก ร่วง ผมว่าข้างบนเนี้ยมี มีอะไรบางอย่าง แล้วก็มีจริงๆด้วย ไม่ไม่ เป็นกล่อง กล่องดีกว่า แล้วก็อันนี้ เสร็จแล้วก็ไปอย่างนี้ สวยงาม พอหมด ตรงนี้เราโดนได้ไหม โอเค โดนได้ อันนี้เราน่าจะผ่านไม่ได้เลยแหละ เราน่าจะต้องเล่นกับ ไอ้พวก แช่แข็งได้นี่หว่า อืม เราจะไปทางนี้ยังไง อ๋อ เราเดินไปได้เลยนี่หว่า ไม่ได้แฮะ ผมต้องยิงอันนี้ ตอนที่เลื่อนอันนี้ แช่นี้ไว้ก่อน ต้องเลื่อนแล้วก็ยิง ไม่ทันว่ะ อืม ไม่ทัน โอเค สวยงาม นี่ไง เสร็จแล้วเราก็มาทางนี้ได้ โอเค หืม เล่นคนเดียวแม่งลำบากว่ะ เฮ้ย ข้างล่างมีของ แน่ๆ ทรงเนี้ย คือแบบมีแน่ๆอ่ะ เพราะมันมีตรงเนี้ย โอ้ ไม่ถึง สวยงาม อ่า ข้างล่างนี้มีอะไร มีเป็นเหมือนลูกเด้ง ลูกบอลเด้งๆ ไม่ถึง
A knightly cloak like this shouldn't be left to rot in the dark.
เหมือนเป็น อ่า ผ้าคลุมอะไรสักอย่าง น่าจะพวกแบบผ้าคลุมของพระราชาอะไรประมาณนี้
If you want no harm to come to Celius, why did you spirit him away?
Down here in the dark, he will turn into a shadow, and I will become the prince instead.
ปิดมันก่อนเลย
I will have no qualms using our magic powers. I will be the true Nightmare Prince.
อื ม อ้อ เจอ เจอไอ้นี่ก็จัดการไอ้นี่ก่อนเลย อ้อ ตาย ชิปละ สะท้อนกลับ เออ เราเป็น อันนี้เราเป็นพ่อมดเราจะสู้ง่ายกว่าปะมายิงมา ยิงมา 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 โอเค นักธนู โอ้ หลบ หลบได้ แช่แข็งไปก่อนนะ อันนี้ อันนี้เนี่ยเราทำแบบนี้ได้ ใช่ไหม เราทำแบบนี้ได้ใช่ไหม ได้สิ นี่ไง โอเค ต่อไปลูกกลม เดี๋ยวก่อน เอาลงมางี้ อัศวินแล้วพุ่ง อ๋อ ลูกกลมเนี่ยต้องไปอยู่ตรงนี้ แล้วก็อัศวินแล้วพุ่ง โอเค ต้องล่อนสินะ แต่ผมดูแล้วน่าจะยังสูงไม่พอ สวยงาม ไม่มีอะไร อืมฮึอืมอืมอะไรวะเนี่ย อ๋อ อ๋อ โอเค เป็นอันนี้ อืม แบบนี้ โอเค แล้วก็ธนูไฟ ยิงเข้าไป ลงมาข้างล่างนี้แล้ว มี เอ่อ เหมือนเป็นลูกกลมยักษ์ หรืออะไรสักอย่างตรงนี้ อืม น่าจะต้องเป็นนักธนูว่ะ แต่ก่อนอื่นเราโดดลงตรงนี้ก่อน อัศวิน อ้าว ไม่ทันนะ ลากออกมาเป็นอัศวิน ประมาณนี้ ขึ้นมาบนนี้มีอะไรเอ่ย
Let me out!
อืม ปล่อยฉันออกไปนะ
We're coming!
ไม่ยากอันเนี้ย แล้วก็ ต้องเป็นธนูไฟ มาเข้าประตูนี้มา เอ้ย อะไรเนี่ย ลง หรืออะไร
My
โอ้
thanks. Do you know the way out?
ขอบใจ
No disrespect, Mister Prince,
รู้ ทางออกไหมอ่ะ
but it's time you took a stand.
ไม่รู้ หรอก
Do you know how to fight?
What? Fight my own shadow? How?
เจ้าชายอยาก
What about the potion of light?
เอ่อเหมือนว่า
Shadows usually aren't too keen, right?
เราทำอะไรไม่ได้นะ ต้องปล่อยให้ เจ้าชายสู้เอง
Won't drinking that make him stronger too?
แล้ว เจ้าชายก็บอกอ่าสู้กับร่างมืดเนี่ยนะ
Well, it's a gambit, but it's that or politely asking your shadow to go away.
โอ้ใครจะไปทำล่ะ เออน่าดื่มๆนี่เถอะ จะบอก ให้เราจะต้องเล่นเจ้าชายอะ
I'm pretty sure this is a terrible idea.
We usually work our way up from terrible ideas.
<laughs> เหมือนเจ้า ชายเขาจะบอกว่า เออ กูโคตรมั่นใจเลยว่านี่มันเป็นความคิดที่แย่มาก
Ah, so we are to engage toe-to-toe. The heroes are right. I have to stop running from you.
โอเค ฮีโร่พูดถูก ฉันจะต้องไม่กลัวนายอีกต่อไป
So you've learned to dream of light, but you do know, the brighter the light, the deeper the shadows.
อ้อ
And we all know from the natural order of things, either there is light
พยายาม ได้ดีนะ แต่รู้หรือเปล่าว่า
and darkness, or just darkness.
อ่า เหมือนประมาณว่าแบบ เอาแสงมาสู้กับความ มืดอะไรประมาณนั้นน่ะ
Either way, the shadows win.
สู้ไม่ได้หรอก อ้าว ตายดิเงี้ย เรียบร้อย เอ้ย เอ้ย อ้าว ผมว่าได้สู้กันแน่เลย part ต่อไป หรือว่าสู้กัน part นี้เลย ไม่รู้นะ แต่ว่ามันแปลงร่างแล้วอ่ะ เออ อ๋อ คำรามซะด้วย คืออะไร ตัวอย่าง อ้าว ร่วง อย่างงี้ ร่วงไปไหน
The heroes now needed to encourage Celius to fight his own shadow,
อ๋อ
which he had himself summoned using his father's spellbooks. And here was the problem. What could the three heroes do for Celius, if only the prince himself could defeat?
โอเค เหมือนจะ เอาไว้เจอกันใหม่ part ต่อไป ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย